เฮ้ยแต่ skin นี้สวย skin คริสต์มาสครับ เข้ากับ เข้ากับไอ้นี่เดี๋ย อุ้ย เอนโซของไอ้กิจป่ะ <laughs> เราดูความเหนื่อยหน่ายนี้ กับเอนโซอ่ะ สู้อ่ะ เราต้องทำได้อยู่แล้ว สมทรงเป็ดย่าง มาแย้ว มามาอองมาอยู่ ปิดด้วยกันดีกว่า พรุ่งนี้น่าจะ stream อ่ะ ช่วงไหนดี ช่วงบ่ายหรือว่าช่วงค่ำเวลานี้ดีครับ ขอความคิดเห็นหน่อย มาค่ำๆใช่ไหมโอเค พี่จะได้รู้ถูกไง ได้รู้ว่า ได้รู้ว่า โอ้โห ลืมเปิดเอ้ย เฮ้ย ดูธนูพี่ดิ เฮ้ย ดูธนูพี่ดิ <laughs> เฮ้ย ธนูบั๊กอะเราไม่ได้ถือธนูว่าธนูมันลอยอะ เฮ้ย เกมมันโหล โอ้โห โอ้ เกมดีนะเนี่ย เป็นไง เฮ้ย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  โอ้โห แล้วมึงเป็นอะไร เป็นแท้งทำไมไม่ไปยืนข้างหน้าวะ เฮ้ย ถามจริง ยืนตรงนี้เหรอ โรมอ่ะ เฮ้ย โอ้โห โรมยืนข้างหลังเงี้ยเหรอ โอ้โห แล้วดูธนูกูแบบโอ้โหสาชมว่า skin สวย โอ้ยว่าโรมไม่ได้เรื่องว่ะเกมนี้ เฮ้ย ดูมันดิ โอ้โหเหี้ย กูถามจริง โอ้โห มันสูตรไอ้นี่แล้วเนี่ย ไอ้เหี้ยสูตรไอ้นี่เมียแล้ว สูตรเมียโทรตามแล้วอย่างเงี้ย ไอ้เหี้ยยืนนี่อย่างเงี้ย โอ้พี่ว่าแพ้ว่ะ พี่ว่าแพ้แล้วว่ะทุกคน โอ้โหที่มึงนี่ไม่มีประโยชน์เลย โอ้โห ทุกคนเราเจอคนโยนแล้วว่ะ โอ้ว่าจะหวังดาวนี้ซะหน่อยว่ะ แต่ว่ายอนเป็นตัวเลดนะทุกคน แต่ถ้าเลดนี่ยังพอแบบไหวนะ เขามาโฟกัสเราอยู่แล้ว โรมเราโง่อะ โอ้โห จบแล้ว เจอคนโยนแล้ว โอ้คือมันไม่เอาไหนเลย โรมอะ โอ้ เริ่มมาก็เอาแล้ว คือมันยืนแบบว่า ยืนอยู่ข้างหลังเราอะกูตายจัดเลยแบบ ตายไปซะ <laughs> แล้วมึงก็ตายไปซะ เออ เราได้คิวคืนครับ อุ้ย วันนั้นมาหัวใจสวยนะ โอ้ย เออมันกลับมาแล้ว เออยิงยิง <laughs> มีอะไรก็ยิงยิงไป เทพจันธนูลอยใช่ธนูแบบว่าโอ้บักอะ จี เอ็ม โอ้โหส่งเรื่องเลยเนี่ยโอ้โห อะไรวะเนี่ย น่าไปเหรอขี้หน้าไป โอ้คนดูประมาณร้อยกว่าคนอะ skin มันลอยอย่างเงี้ยมันจบแล้วเนี่ย <laughs> อะไรของเขาวะ น่าเป็น skin ที่แบบว่าถูกลืมแล้วก็แบบว่า ถูกลืมแล้วก็ไม่สนใจนะ แต่ว่าเราเลิกเราเลิกกันอะไรเงี้ยเลิกสนใจแล้วไอ้เหี้ยแม่งบั๊กเฉย โอ้มันตีดาก โอ้มันมันยืนอยู่หลัง carry อีกแล้วเนี่ย ไอ้หนุ่ม โอ้ ใช่โลมันไม่ได้แล้วอะตอนเนี้ยคือโลแบบว่าไม่ได้แล้วอะ โลไม่เอาอะไรแล้วตอนเนี้ย พี่โทเทกับมันแล้วเนี่ย โอ้ยตรงกลางอย่างเยอะ เอาแก๊กเอาเอาเอา โอ้ นี่ต้องทำยังไงถึงจะไอ้นี่แล้วเนี่ยฮะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหล้างต้องฟิกว่ะ โอ้โหมันยังรอดอยู่นะ รอดอยู่ครับ โอ้โหมันล้างด้วยมันฟิกด้วยมันทุกอย่างจริงว่ะ โอ้มันกลัวจัดเลยอ่ะ เอ้า โอ้ย นั่นไงตายไป ตายไป เฮ้ย อารัมอยากจะกัดให้ได้เลยอะ อารัมอยากจะกัดคุณนะ <laughs> อารัมแบบอยากจะจะจะ อยากจะกัดคุณมากๆเลยค่ะ ตกใจเสียพิษพี่ก็ตกใจเหมือนกัน อะไรของแม่งเดินมาจ้าเอ๋กันพอดี โอ้โหข้างล่างมันอะไรกันนะ เออตัวจะตายไม่ตี ทีเดียวอ่ะ โอ้โหเสียหายหลายพระแสง เราเอามาเรื่องตรงหน้าเราก่อนครับช็อตนี้ แล้วมังกรเล็กมันก็ไม่เกิดแล้วเนาะถูกต้องไหม เราเริ่มแรงแล้วนะครับตอนนี้ ดูช็อตลูด อุ้ยโอ้ยจะมาเถียงกับยอนเหรอ เอ้ย โอ้โหมาเถียงกับยอนนี่แตกดิ โอ้โหเอาอะไรมาสู้ยอนปะ เฮ้ยเริ่มมีปากมีเสียงแล้วผมเริ่มมีพลังแล้วนะ ตอนนี้ เฮ้ยเพื่อนมันดูดอะไรวะ มึงดูด มึงลอยมึงดูดอะไรวะ โอ้โหสุดปอกแล้ว โอ้โห ทิปผ่านแล้วไง ก่อนตายปะ เฮ้ยเฮ้ยทีเดียวโอ้โห เมื่อกี้นี่อันติไม่ทันนะไม่งั้นนี่ก่อนตายเราทิ้งไข่ไว้ไง เราทิ้งตามานไว้ ไอ้กิจบอกว่าจับกูก็หมดทีมไปดี หมดทีมนี่คือฝั่งเราเลยแหละคือแบบลุมไอ้กิจคนเดียวไงหมดทีมเลย ช่วยกันเนี่ยช่วยกันยิง ไป
ขอปะแป้งหน่อยนะจ๊ะ
เอ้ยขอปรับแป้งหน่อย โอ้โหไม่เอา objective เลยว่ะ คือ patch นี้ objective มันสำคัญมากนะ เราต้องกลับไปการบนครับ เฮ้ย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  โอ้ยยอนว่ะ ยอนแผงฤทธิ์ได้ ยอนแผงฤทธิ์อ่ะเอ้ยเอาไม่ลงว่ะ โอ้โหวิ่ง สลับฟันปลากันมั่วหมดหาไม่เจอไง <laughs> มันหาไม่เจอไง ยอดเนี่ยคือแบบว่าสลับฟันปลาไง เฮ้ย เฮ้ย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  อันตรายครับออกก่อนฮะ เอาดากไหมเปิดดากดิ เปิดดากแล้วเรากลับไปรีนะทุกคน โอ้โหยอนลูดฟรีอยู่ข้างหลังเนี่ยตอนนี้ โอ้โหเราได้ลูดอยู่อะ อุ้ยหลอยจัดเลย โอ้โหหมดเตี้ย โอ้โหยอนฟรีครับช็อตนี้ โอ้โหหลอยเกิน จบหล่อๆไปดิ โอ้โหยังแรงต่อเนื่องว่ะยอน โอ้โหจบดิครับ โอ้สเปซอย่างฟรีเนี่ยมันต้องอย่างนี้ครับคนเล่นแครี่นะมีเพื่อนต้องทำให้อย่างเงี้ย แล้วเราซอยคือรูดแบบว่าหน้ายู่กันหมด โอ้มันจะไปไหนครับ เอ็ม วี พี เกมนี้ มีเพิ่มดาวไหมไม่มี แม่งอุตส่าห์ได้ เอ็ม วี พี เห็นปะ โอ้ยอนก็เป็น เอ็ม วี พี ได้ทุกคน ติดนิดเดียวครับธนูบัก <laughs> ยืนซอยยืนซอยไปเลย